เดี๋ยวเห็นกินด้วยแล้วจะอยากน้ำเด้อค่ะตอนนี้บ่อยากบ่อยากคนว่า เดี๋ยวหุงเอาก็ได้ข้าวเหนียว ปลาธรรมชาติธรรมชาติ กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวมาย่างคุณยาย ทำยังไงจะทำได้กินคะคุณยาย นี่ เนื่องจากเหตุภารกิจส่วนโตส่วนโตเนาะค่ะ เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาพันสูบเอาค่ะ เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาพันสูบเอาค่ะทอดปลานี่ละจ้าส่ง ส่งอันคุณเอไอนะจ้า ส่งงานพ่อพ่อให้เพิ่นหูเนาะค่ะ บ่ ข้าวเหนียวอยู่ข้างในเด้ไปมาข้าวเหนียวแม่ ปลาจะซุกแบบข้าวเหนียวยังบ่ได้มายังบ่ได้หนึ่งเลยค่ะคุณยาย แม่นจ้า บ่ ข้าวเหนียวอยู่ข้างในเด้ไปมาข้าวเหนียวแม่ ปลาจะซุกแบบข้าวเหนียวยังบ่ได้มายังบ่ได้หนึ่งเลยค่ะ ปลาธรรมชาติธรรมชาติ กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวมาย่างคุณยาย ให้เพื่อนๆเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้มีการมีงานส่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาอันอันเอางานนี้ค่ะงานงานคุณยาย แม่นจ้า แซ่บเข้ากันดีขนาดขนาดขนาด เมื่อนี้ก็เหตุการณ์หาว่ายังเหตุการณ์เหตุงานอยู่ ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ปะดักเด้อค่ะพี่น้องจ๋าค่ะ ซอสนี่ก็บ่ใครใส่หลายดอกนะคะเนาะเพราะว่าใส่ ใส่บ่ได้เนาะค่ะเวลาทอดเดี๋ยวเพิ่นจะ สุกก่อนปลาเนาะจ้ะ เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาพันสูบเอาค่ะ ทำยังไงจะทำได้กินคะคุณยาย นี่พี่น้องค่ะ สุกแล้วค่ะคุณยายจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณยาย เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้มีการมีงานส่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาอันเอางานนี้ค่ะงานงานคนนี้อาจจะบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะยินเสียงก็เอาแล้วนะคะเนาะ กับทอดปลาหอมๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านจ้าให้เพื่อนๆเนาะค่ะ พี่น้องจ้า โอ้มีการมีงานส่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาอันเอางานนี้ค่ะงานงานคนนี้อาจจะบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะยินเสียงก็เอาแล้วนะคะเนาะ กับทอดปลาหอมๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านจ้าสดๆค่ะ มักเกลือมักรสดีมักซอสเรียบร้อยเนาะค่ะ ซอสนี่ก็บ่ค่อยใส่หลายดอกนะคะเนาะเพราะว่าใส่ ใส่บ่ได้เนาะค่ะเวลาทอดเนี่ยเพิ่นจะ สุกก่อนปลาเนาะจ้ะ เนื่องจากเฮ็ดภารกิจส่วนตัวส่วนตัวเนาะค่ะ <laughs> วันนี้อาจจะบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะยินเสียงก็เอาแล้วนะคะเนาะ กับทอดปลาหอมๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านจ้า จะกินมื้อนี้เนาะได้ปลาแล้วนี่ นึกอุ้ยหอยอยู่นี่อ่ะคุณยาย แม่นจ้า เป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ย <laughs> คุณยาย ใช่เหรอคะใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ จะกินมื้อนี้เนาะได้ปลาแล้วนี่ นึกอุ้ยหอยอยู่นี่ เดี๋ยวเห็นกินด้วยแล้วจะอยากน้ำเด้อค่ะตอนนี้บ่อยากบ่อยากคนว่า เดี๋ยวหุงเอาก็ได้ข้าวเหนียววันนี้อาจจะบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะยินเสียงก็เอาแล้วนะคะเนาะ กับทอดปลาหอมๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านจ้าเฮ็ดงานมาค่ำๆเนาะค่ะ แต่สิมืดๆเด้อจ้าพี่น้องจ้ามืดๆเด้อค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเวลาเวลาส่งการส่งงานทักค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วค่ะคุณยายจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณยาย เรียบร้อยแล้วสดค่ะ มักเกลือมักรสดีมักซอสเรียบร้อยเนาะคนนี้อาจจะบ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะยินเสียงก็เอาแล้วนะคะเนาะ กับทอดปลาหอมๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านจ้า เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาเพิ่นสูบเอาค่ะเฮ็ดงานมาค่ำๆเนาะค่ะ แต่สิมืดๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามืดๆเด้อค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเวลาเวลาส่งการส่งงานทักหาว่ายังเหตุการณ์เหตุงานอยู่ บ่ได้ทิ้งบ่ได้ปะดอกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เนื่องจากเหตุภารกิจส่วนตัวส่วนตัวเนาะค่ะ <laughs> เขาสูบเขาหดน้ำเขาหดน้ำอ้อยค่ะน้ำบกเขาก็เลยไปซอนเอาจ้า ปลาธรรมชาติค่ะ เป็นตาแสบขึ้นอย่างเนี่ย คุณยาย ใช่เหรอคะใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ เป็นตาแสบขึ้นอย่างเนี่ย คุณยาย ใช่เหรอคะใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะเหตุงานมาค่ำๆเนาะค่ะ แต่สิมืดๆเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่มืดๆเด้อค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเวลาเวลาส่งการส่งงานทัก ว้ายง่วงนอนแล้วค่ะ ก็จบซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณยายหิวแล้วค่ะไปก่อนจ้า เนี่ยจะกินมื้อนี้เนาะได้ปลาแล้วเนี่ย นึกอุ้ยหอยอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วค่ะคุณยายจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณยาย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเห็นกินด้วยแล้วจะอยากน้ำเด้อค่ะตอนนี้บ่อยากบ่อยากคนว่า แล้วหุงเอาก็ได้ข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาพันสูบเอาค่ะ ว้ายง่วงนอนแล้วค่ะ ก็จบซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณยายหิวแล้วค่ะไปก่อนจ้า เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาพันสูบเอาค่ะ เดี๋ยวอุ้ยหุยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาพันสูบเอาค่ะทอดปลานี่ละจ้าส่ง ส่งอันคุณเอไอนะจ้า ส่งงานพ่อพ่อให้เพิ่นหูเนาะค่ะ ปลาธรรมชาติธรรมชาติ กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้า ข้าวเหนียวมาย่างคุณยาย ค่ะว่ายังเหตุการณ์เหตุงานอยู่ ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ปะดักเด้อค่ะพี่น้องจ้า ทำยังไงจะทำได้กินค่ะคุณยาย เดี๋ยวเห็นกินด้วยแล้วจะอยากน้ำเด้อค่ะตอนนี้บ่อยากบ่อยากคนว่า แล้วหุงเอาก็ได้ข้าวเหนียวเหตุงานมาค่ำๆเนาะค่ะ แต่สิมืดๆเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่มืดๆเด้อค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเวลาเวลาส่งการส่งงานทักค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วค่ะคุณยายจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณยาย เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้มีการมีงานส่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาอันอันเอางานนี้ค่ะงานงานค่ะ ซอสนี่ก็บ่ใครใส่หลายดอกนะคะเนาะเพราะว่าใส่ ใส่บ่ได้เนาะค่ะเวลาทอดเนี่ยเพิ่นจะ สุกก่อนปลาเนาะจ้ะ ทำยังไงจะทำได้กินคะคุณยาย นี่เป็นตาแสบคือหยังเนี่ย คุณยาย ใช่เหรอคะใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ ทำยังไงจะทำได้กินคะคุณยาย นี่ ว้ายง่วงนอนแล้วค่ะ